สวัสดีครับเย็นนี้มาดูต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่กำลังลุ้นอยู่ว่า มันจะให้ผลผลิตหรือเปล่า เป็นต้นพาวๆนะครับพาวๆเป็นไม้จากต่างประเทศเหมือนกันนะ ดูจากอัตราการเจริญเติบโตมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะ2 ปี 3 ปีนะ3 ปีร่วมประมาณนี้ ก็คิดว่า อีกไม่นานก็คงจะ แต่งช่อออกดอกเพราะว่ามันน่าจะเป็นต้นไม้ขนาด กลางนะครับ ไม้พุ่มขนาดกลาง เหมือนพวกอบิวเหมือนพวกเซียนท้อนะครับ นี่ก็ลองลุ้นกันดูนะครับ พาวๆนะครับพาวๆซื้อตามเพจเหมือนกัน แต่ดูลักษณะต้นแล้วก็โอเคอยู่ตรงปกอยู่ แต่ต้องรอดูผลผลิตว่ามันจะตรงปกให้เราไหม มันจะเป็น ต้นไม้ชนิดที่เรา ตั้งใจซื้อหรือไม่นะครับ ลุ้นกันไปครับ ความชอบห้ามกันไม่ได้ มันก็ต้องลองลองเพื่อให้รู้ ไม่รู้มันก็คาใจใช่ไหม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม